ตาย เอา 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 เอา
อ่า เอาเลย พี่ยังมีโรงโรงโรงเหลือสัก ใบสองใบ
ทำไมครับ
ฮะ
เอาทำไมอ่ะ
เอาวัดนี้ก็ เผาฟรี
โสโพธิสัตโต เราเองมหาเวสสันดร กำลังจะถูกโทสะจริตครอบงำจิตใจแล้วนะ บุคคลใดในโลกนี้ หากแม้สละตัดห่วงทั้งสามนั้นได้แล้ว ปฏิบัติแล้ว ก็ย่อมจะถึงซึ่งพระโพธิญาณได้โดยง่าย เราเองมหาเวสสันดร ก็หวังที่จะถึงซึ่งพระโพธิญาณไม่ใช่นะ ใหญ่เล่าจึงปล่อยให้โทสะจริตครอบงำจิตใจเช่นนี้ ดูก่อนมหาเวสสันดร อย่าอาวรณ์โวเวทำเนาเขา ข้ากับเจ้า เขาจะตีกัน ยกลูกเป็นทานควรถือช่าง ท้าวเธอก็จึงได้ตั้งพระสติ ตั้งพระสมาธิทรงพระระงับดาปิโยก ครั้นพระโศกระงับแล้ว น้ำพระทัยก็ผ่องแผ้วแจ่มใส ดุจทองอุไรทั้งแท่ง อันบุคคลในแกล้งหล่อและนำมาตั้งในอาสม ก็จึงได้เชยชมแต่ปิยบุตรทานบารมี แห่งหนอพระพุทธชินสีนั่นแหละ
องค์พระเวสสันดรทรงดำริติตรึกเช่นนั้น พระองค์ท่านจึงได้หันมาตรัสปลอบกัณหาชาลีเป็นวาระสุดท้าย
โอ้ย
ไอ้นี่ระแวงไปเข้าเรื่องซะแล้ว ท่านวางพระขรรค์เฉยๆ
พ่อชาลี ลูกรัก เจ้าจะไปจากพ่อจากแม่แล้วนะลูก พ่อชาลีมีอะไรอยากจะบอกพ่อ มีอะไรจะฝากถึงแม่หรือเปล่าลูกพ่อชาลี
ถึงวันนี้ชาลีจะไม่ได้อยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้ว แต่ถ้าชาติหน้ามีจริง ชาลีขอเกิดมาเป็นลูกเสด็จพ่อเสด็จแม่ ทุกๆชาติไปพระเจ้าค่ะ
โธ่พ่อชาลี
ทุกคำที่ออกจากโอษฐ์เข้าสู่โสตของผู้เป็นพ่อองค์พระเวสสันดรแทบจะกลั้นพระทัยไม่ไหวจึงได้หันมาทางพระนางกัณหา
แม่กันหา เจ้าจะไปจากพ่อ จากแม่แล้วนะลูก แม่กันหามีอะไร อยากจะบอกพ่อหรือเปล่าลูกแม่กันหา
สักกุณากาไก่ มันได้รักลูกของมัน เสด็จพ่อใจร้าย เสด็จพ่อไม่รักกันหาแล้ว
แม่กันหา
เกิดชาติหน้าฉันใด ขออย่าให้กันหา เกิดมาเป็นลูกของเสด็จพ่ออีกเสด็จพ่อใจร้าย
แม่กันหา
อนิจจาน่าสงสาร แรงอธิษฐานของพระนางกันหาในวันนั้น ในชาติต่อมาพระนางเดิมไม่มีโอกาสได้ร่วมวงวานกับองค์พระเจเวสสันดร โดยที่พระนางกันหาไปเกิดเป็นอุบลวรรณาเถรี องค์พระเจเวสสันดรเกรงว่าจะกลั้นพระทัยไม่ไหวในปี